วิธีการสับกระเด้าใหญ่คืออะไรไม่เชื่อความคิด การปรุงแต่งก็ไม่เกิด ส่วนมันจะคิดก็ปล่อยมันคิดไป เราก็ดูมันคิด มันคิดไม่ใช่เราคิดนี่เห็นไหมแยกออกมาจากโลกสมมุติแล้ว สมมุติก็คือการปรุงแต่งทั้งนั้น แม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ยก็ปรุงแต่งขึ้นมา เอาอะไรล่ะมารวมกันดินน้ำไฟลมเนี่ย เอามารวมกัน มันก็เกิดเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเกิดเป็นรูปกับนามขึ้นมาแล้ว ร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยอะไรล่ะ ธาตุสี่
อาจารย์
ดินน้ำไฟลม
แล้วดินมาอย่างไงครับ เราไม่เคยกินดินเลย
ดินก็คือของหยาบที่เราจับต้องสัมผัสได้นี่คือดิน พวกเนื้อพวกหนังพวกกระดูกพวกอะไรพวกนี้นี่ เขาเรียกว่าธาตุดิน ธาตุไฟก็คือความอบอุ่นภายในกายของเราเนี่ย อุณหภูมิภายในกายเรามันประมาณเท่าไหร่ล่ะ สามสิบเจ็ดองศาบ่ แต่ถ้าเกินสามสิบเจ็ดไปแล้วถือว่าไม่ปกติ ธาตุแปรปรวนแล้ว เห็นไหมนี่ความอบอุ่นภายในกายก็คือธาตุไฟบัด ภายในกายเรามันจะมีความร้อนอยู่สังเกตดูสิ แต่ถ้าไม่สังเกตมันจะไม่เห็น ธาตุน้ำคืออะไรล่ะ ของเหลวไงภายในกายเราเนี่ยมันมีธาตุเขาเรียกว่าธาตุน้ำ ธาตุลมก็คือลมหายใจเข้าหายใจออกเราหายใจออกมาเราสังเกตดูไหมลองเอากระจกมาสิ เอากระจกเนี่ยหายใจออกมามันจะมีธาตุน้ำออกมาด้วย มันจะเป็นไอออกมาเลยและความร้อนเนี่ยมันก็จะออกมาด้วยบัน ลองเอามือสัมผัสดูสิหายใจออกมามันจะมีไออุ่นๆออกมา แล้วจะรู้สึกว่ามือมันจะรู้สึกชื้นๆหน่อย
แสดงว่าในร่างกายเรามันมีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมครับเยอะ
ฮะ มันก็ต้องมีสิ บางทีเยี่ยวออกมาทำไมไอความร้อนมันมีล่ะมันมันก็ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นสิ เห็นไหมระบบธรรมชาติเนี่ยอุ้ยอัศจรรย์มากนะถ้าเราสังเกตดูนะ กลไกการทำงานของมันเนี่ย บางทีหายใจออกมาก็จะมีฝุ่นออกมาด้วยมันนั่นคือธาตุดินที่มันปนออกมาด้วย เห็นไหม นี่แหละเราสังเกตดูมัน เรื่องของนามคืออะไรเรื่องของนาม คือเวทนาเนี่ยคือเป็นเรื่องของนามมัน อันนี้คือรูปประขันธ์นะที่ผมพูดมาเนี่ยธาตุดินน้ำไฟลมนี่เขาเรียกว่ารูปประขันธ์ อันนี้เรียกว่ารูปลมเนี่ยสามารถเห็นได้ไหม บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นเห็นตาเนื้อเนี่ยบางคนก็เห็น บางคนก็ไม่เห็นลมหายใจเนี่ยแต่มันจะเห็นได้ทุกคนก็คือความรู้สึกหรือระลึกรู้ เขาเรียกว่าเห็นลม หรือเห็นกายตัวหนึ่งเหมือนกันบัด นี่ เรามองไม่เห็นนะแต่เวลาเราเปิดพัดลมเรามองเห็นไหม
ไม่เห็นครับแต่
ไม่เห็นแต่สัมผัสได้เขาเรียกว่ารูปประขันธ์บัด อย่างเรากางมือออกเนี่ยแกว่งไปเนี่ย แกว่งไปทำไมมันสัมผัสลมได้อยู่แต่เรามองไม่เห็นมัน แม้แต่มองไม่เห็นถ้าสัมผัสได้เรียกว่ารูปประขันธ์เอาอะไรล่ะมาสัมผัสเอาความรู้สึก เห็นไหมนี่ แล้ว นามมันมีกี่กี่อย่างล่ะบัดมีอยู่สี่อย่าง เวทนาก็คือนามตัวหนึ่ง เวทนามันมีอะไรมั่งครูบาไพศาล
มีเจ็บหลังปวดเอว
<laughs> ฮะอาการของเวทนามันมีอะไรมั่ง ยับปากตี้เหล่าเพิ่นนี่ก็ได้ว่าที่ถามครูบาไพศาลเนี่ย <laughs> มันมีอะไรบ้างล่ะเวทนา อันนี้แค่ชื่อมันเฉยๆหรอกที่จริงแล้วมันไม่มีชื่อหรอกแค่เราสมมุติว่านี่คือสุขเท่านั้นเองความพอใจก็จะเป็นสุข เขาเรียกว่าสุข ความไม่พอใจก็เรียกว่าทุกข์ ความเฉยๆก็จะเรียกว่าอะไรล่ะอทุกข์ทุกขาม สุขะ บ่ทุกข์บ่สุขนั่นน่ะว่าภาษาบาลีบ่เป็น เขาเรียกว่าเฉยๆมันก็เป็นอารมณ์ของเวทนาตัวหนึ่ง เห็นไหมล่ะนี่คืออาการของเวทนาสาม
เป็นคนกลางๆ
มันไม่กลางหรอก มันไม่กลางหรอกถ้าเรายังยึดสภาวะเฉยๆอยู่ มันไม่ทุกข์ไม่สุข มันเฉยๆซื่อๆอยู่ แต่ว่าถ้าเราไปพอใจปั๊บเนี่ยเห็นบ่ พอใจปุ๊บมันยึดทันทีเลย ถ้ายึดปั๊บมันจะเป็นกลางได้ยังไงล่ะบัด เอ๊ะมันต้องมันต้องรู้ทันเวทนาสามสุขเราก็รู้อยู่เห็นอยู่ ขณะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันก็เป็นกลางทันทีเลยแม้แต่สุขมันจะเกิดขึ้นเราก็เห็นอยู่ รู้อยู่รู้แต่ขณะปัจจุบันเท่านั้นเอง ทุกข์เกิดขึ้นเราก็เห็นอยู่ เห็นอยู่ว่าทุกข์สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น ความไม่พอใจความขุ่นเคืองใจความฟุ้งซ่านนั่นแหละคือทุกข์ไม่ได้ดังใจตัวเองนั่นแหละคือทุกข์บัดแล้วก็เห็นมันอยู่ นี่ถ้าเราไม่ยึดมันก็เป็นกลางทันทีแหละเขาเรียกว่าอัพยากฤต ความเฉยๆนี่ถ้าเราไปยึดมันก็ไม่เป็นกลางบัด มันก็จะพอใจกับความเฉยๆสักพักหนึ่งก็ดับลง ดับลงแล้วเราอยากได้สภาวะนั้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมมันมันจรไปจรมาอยู่เวทนาสามเนี่ยสัญญาคืออะไรล่ะคือเรื่องของนามบัด สัญญาคืออะไรท่านไพศาล สัญญาก็คือความจำได้หมายรู้ เออสัญญาก็เป็นของไม่เที่ยงบางทีก็จำได้ บางทีก็แกล้งจำไม่ได้ถ้าเขาเป็นหนี้ถ้าตัวเองเป็นหนี้เขาอย่างเงี้ย เออ ส่วนมากเวลาเขาเป็นหนี้สัญญาจะแม่นจำได้ แต่เวลาเป็นหนี้เขานี่ส่วนมากสัญญาจะไม่เที่ยง จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือจำได้ก็แกล้งจำไม่ได้ <laughs> นี่แหละสัญญาคือความจำได้หมายรู้
เทคนิคการใช้ชีวิตฝ่ายโลก
อ่านั่นแหละฝ่ายธรรมก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกัน เข้าใจไหมอะไรก็เป็นธรรมหมดเนี่ย นี่ นี่แหละคือเรื่องของสัญญามันทำหน้าที่ของมันอย่างนี้จำได้ว่านี่เมียนี่ลูกนี่ผัวนี่เพื่อน เออ นี่สารพัดอย่างนะนี่นี่คือหน้าที่ของสัญญา สังขารคืออะไรล่ะไม่ใช่ร่างกายแต่นี้นะสังขารที่พุทธองค์พูดถึง เตสังวูปะสโมสุโคนะ เตสังวูปะสโมสุโข ที่สังขารที่พุทธองค์กล่าวถึงก็คือเรื่องของความคิดนะ นี่ความคิดที่มันปรุงดีปรุงชั่วอยู่ เกิดดับเกิดดับอยู่ นั่นแหละเขาเรียกว่าสังขารบัดสังขารตัวนี้เป็นเรื่องของนาม นี่วิญญาณคืออะไรล่ะ วิญญาณก็คือความรู้สึก เย็นร้อนอ่อนแข็งจับต้องสัมผัสอะไรพวกนี้ เออวิญญาณอีกตัวหนึ่งก็คือธาตุรู้บัด วิญญาณธาตุเรียกว่าธาตุรู้ มันจะประกอบไปด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่วิญญาณอีกตัวหนึ่งคือธาตุรู้ได้บัด ถ้าเราไปยึดวิญญาณมันเป็นธาตุหลงได้บัด เอ๊ะเราต้องทำความเข้าใจนะไม่ใช่ว่ามีวิญญาณปั๊บจะมีธาตุรู้เลยนะ มันต้องบวกเข้าไปอีกสองธาตุนู่นนะ อีกธาตุหนึ่งคืออะไรเหรอแจ็คกี้ อากาศธาตุแปลว่าอะไรบัด เขาเรียกว่าช่องว่าง เวลาเราเป็นลมทำไมไม่เรียกว่าเป็นอากาศล่ะบัด เฮ้ย โอ้ยคนเป็นลมมาฉัน
การเล่นผู้ฝึกใหม่สับสนเพราะว่ามัน
คือจะขยายความให้ฟังว่าร่างกายของคนเรามันประกอบไปด้วยอะไร อากาศนี่ไม่ใช่ลมนะจะบอกให้นะ เขาเรียกว่าช่องว่าง แม้กระทั่งนั่งอยู่นี่เราก็นั่งอยู่ในอากาศนั่นนี่คือช่องว่าง ภายในกายก็จะประกอบไปด้วยธาตุทั้งหก บางคนก็มีธาตุทั้งห้าเท่านั้นเอง เฮ้ย แม่นบ่ฮึ ธาตุสี่ก็รวมลงเป็นรูปขันธ์ไง อีกนามขันธ์ก็เรียกว่าอะไรล่ะ นามขันธ์เนี่ย นามขันธ์ก็มีอยู่สี่อย่างเนี่ย สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดบอก เฮ้ย เห็นไหมสับสนเรื่องสมมุติแล้ว
สี่บวกหนึ่งเป็น ห้าก็บอก
สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกอากาศธาตุเข้าไป บวกวิญญาณธาตุเข้าไปอีก
อันนั้นก็เป็นตัวทด
เออ หกธาตุเนาะ ทำไมมันว่าแม่นได้ล่ะ <laughs> ถึงมาเถียงกันเรื่องสมมุติเสียเวลาซื่อๆ เออ ก็บวกเข้าไปอีกสองเนาะ วิญญาณธาตุบวกเข้าไปอีกคือธาตุรู้นั่นแหละแต่ถ้าเรายึดสภาวะปั๊บมันจะกลายเป็นธาตุหลงทันทีเลย ยึดรูปยึดยึดนามเนี่ยมันก็จะกลายเป็นธาตุหลงทันทีเลย เห็นไหมทุกข์ก็จะเกิดขึ้นเราก็จะเข้าไปเป็นตัวทุกข์แล้ว เห็นไหมล่ะภายในกายเราก็มันจะมีอากาศธาตุแทรกซึมอยู่ แม้กระทั่งเส้นผมเล็กๆก็มีอากาศธาตุอยู่ เส้นขนเล็กๆก็มีอากาศธาตุอยู่เห็นไหมระบบธรรมชาติเขาทำงาน รูขุมขนอะไรพวกนี้เป็นอากาศธาตุมันมีช่องว่างเหงื่อมันไหลออกตามรูขุมขน ทำไมมันซึมออกตามผิวหนังได้ล่ะเหงื่ออากาศเนี่ยก็ ลมมันก็ผุดออกตามรูขุมขนได้หมด เราสังเกตดูสิเวลาปีติเกิดปีติขึ้นมาเนี่ย ทำไมรู้สึกเย็นซาบซ่าขนลุกขนพองล่ะ เห็นไหมลมมันเป็นชั้นเป็นชั้นของมันอยู่เราลองสังเกตดูสิหายใจหยาบๆมันจะรู้สึกยังไง หายใจแรงๆจะรู้สึกยังไงภายในกายก็จะหนักจะร้อนขึ้น หายใจเร็วๆแรงๆเนี่ยลองดูสิ ลมยาวมันเป็นยังไงลมสั้นเป็นยังไงลมกระชับเป็นยังไงอะไรพวกนี้เราไปสังเกตดูไม่ใช่มาปล่อยฟรีสไตล์อย่างเดียวนะไม่ทันกินมานะ มันเอาความคิดไม่อยู่ถ้าเราไปใช้ลมแบบ ฟรีสไตล์แบบมันจะสั้นจะยาวก็เรื่องของมันใหม่ๆมันต้องกำหนดก่อนนะรู้จักเทคนิคในการบังคับลมก่อน ทดสอบดูสิหายใจเข้าลึกๆเข้าไปตามรู้ตามดูมันสิ เริ่มต้นจากตรงไหนเข้าไปหยุดตรงไหนผ่านตรงไหนไปมันไปหยุดตรงไหนเราความรู้สึกนี่กำหนดหยุดตรงไหนก็ได้ พอหายใจออกมาก็ตามออกมา ผ่านตรงไหนออกมาดันออกให้สุดทำอยู่อย่างนี้เนี่ยเรียนรู้อยู่กับลมยาวเข้ายาวออกแล้วเราจะเห็นเลยว่าเวทนามันเกิดขึ้นยังไง เวทนามันเกิดขึ้นยังไง จิตมันเป็นยังไง อาการของจิตมันเป็นยังไง เราสังเกตดู สังเกตดูลมนี้มันเป็นยังไงสังเกตดูเอาเดี๋ยวปัญญามันจะเกิดขึ้นเอง ลมสั้นลมหมาเหนื่อยมันเป็นยังไงเนี่ย หายใจกระชับกระชับเนี่ยมันเป็นยังไงมันเหนื่อยไหม ธาตุไฟเป็นยังไงธาตุน้ำเป็นยังไงธาตุดินเป็นยังไงสังเกตดู